ครับเราลองมาดูเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งที่น่าจะนำไปใช้งานได้ดีนะครับ นั่นก็คือ ตัว Bump Map ครับ ตัว Bump Map นี่ก็ เป็นตัวที่ มักจะเอาไปใช้กันบ่อยๆนะครับ ลองมาดูกันว่า มันใช้งานยังไงนะครับ เราลากมาแล้ว มันมีหลายๆแบบนะครับ มันมี ที่ default ก็จะเป็นลักษณะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะออก แต่ถ้าไม่ ลองแบบนี้ดูสิครับ มันจะเป็นสปอตไลท์นะครับ แบบสปอตไลท์นี่มันจะเป็นแสงนะครับ แบบ default มันจะเป็นคล้ายๆ เป็นอะไรนะ เป็นภาพหยาบๆใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีลวดลายหยาบๆเกิดขึ้น lower spotlight เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนแสง มันก็จะเหมือนแสงส่องไปด้านมุม ขวามือนี่ upper spotlight เป็นไง มันก็เหมือนแสงส่องมาทางด้านมุม เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะ เมื่อกี้มุมซ้ายนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นมุมขวา นะครับ แล้วก็แบบ spotlight up to flat up spotlight up มันก็คือส่องจากตรงนี้ขึ้นไปอย่างนี้ แต่ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยน ทำไงครับ ก็สามารถที่จะทำเองได้ นะฮะ นี่ก็คือขยับตัวนี้ สามารถขยับตัวนี้ หนีได้นะครับ มันมี ปุ่ม2ปุ่ม ให้ขยับหนีได้นะครับ นี่ฮะ นะ ลองขยับมาทางนี้สินะครับ ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเหมือนมีไฟส่อง อย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็โฟกัสก็สามารถปรับได้นะครับ โฟกัสตรงนี้นะครับ โฟกัสกว้าง โฟกัสแคบ นี่นะครับ ขยับปุ่ม2ปุ่มให้ใกล้กันนิดนึง นะครับ ก็ไม่เล่นไม่ยากเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เหมือนมีไฟฉายกระบอกไฟฉายส่องนั่นแหละครับ ambient ก็จะให้ ambient ปรากฏภาพขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็คือ รอบๆ ถ้าเอารอบๆลงไปสุดอย่างนี้ก็คือด้านนี้ก็จะดำ ถ้าเอามาอย่างนี้ด้านเอามาเลื่อนมันขวามือก็จะเห็น ด้านรอบๆด้วยนะครับ Sharpness ก็ คล้ายๆจะ แสงจะลดลงไปนะครับนี่ครับ จากตรงนี้เห็นว่าแสงเอามาทางนี้แสงก็จะลดลงไปนะ เหมือนกับมัน ความฟุ้งกระจายนะครับผมเข้าใจว่าเป็นฟุ้งกระจายนะ ส่วนพวกนี้ก็ปรับเป็นสีนะอันนี้ก็ คงจะนะครับ เนี่ยนะ ให้ ปรับสีเป็นสี red นะ ปรับสีเป็นสี green อันนี้ bump high นี่ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวไอ ตัวเม็ดๆเนี่ยมันจะ ดูเหมือนว่าเป็น ขอบพวกนี้นะ ที่ไฟส่อง ถ้าเราปรับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนปกติแต่เราปรับตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเป็นลวดลายเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ ครับ อันนี้ส่วน blue green อะไรพวกนี้ผมลองปรับดูก็ ไม่เห็นผลแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของ สปอตไลท์ สำหรับเอฟเฟกต์ที่ชื่อ Bump Map นะครับ อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้